สวัสดีค่ะ EP นี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์แนวโน้มทองคำประจำวันที่ 27 ตุลาพุทธศักราช2568 หลังจากที่ทุกท่านฟังการตี Trend Line ใน EP ที่ 1 แล้วนะคะ มาค่ะแฟนคลับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราเริ่มเลยนะคะ เพราะว่าเราเป็น Day Trade ใช่ไหม หลังจาก Trend Line จุดสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่ะถ้าเป็นงานเนาะมันอยู่จุดนี้จุดตรงนี้ใช่ไหม จุดนี้ปั๊บนะคะ เพราะนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่า Day Trade อย่างเราเนี่ย ตอนเนี้ย เราก็ต้องมาหาว่า Trend Line บอกให้เราเนี่ย สามารถบีได้หรือยังนะคะ ตอนนี้มันอยู่ที่ time frame day เพราะเราเป็น day trade ใช่ไหม แล้วก็เอาเท่านี้ก่อนH4 ค่ะ H4 บอกว่า H4 เนี่ยตั้งแต่หัวสูงสุดลงไปเนี่ย ตี trend line ไม่ได้ เพราะอะไรมันไม่มีสวิงให้เราต้องมาตีนะคะ แต่มันมีจุดหนึ่งคือจุดนี้ที่ low มันยก เพราะฉะนั้นนะบีขออนุญาตเขียนเปลี่ยนเป็นสีเขียว ถ้า H4 สีเขียว D สีดำจำไว้นะคะสำหรับ EP นี้นะ <laughs> เพราะบาง EP มันก็จะโหลงเลยนะทุกคนนะ ดังนั้นเราต้องไปถามที่มันเล็กกว่านี้คือ H1 ค่ะ H1 บอกว่า ดูหน้าตาดีนะฮะ เชิดตีลงมาเลยค่ะ Trend line ของ H1 เนี่ยขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสี จะเรียกแดงก็แดงอ่ะสีชมพูนะสีชมพู H1 ของ Trend line ของ H1 บอกว่า เฮ้ย มันมีการ break out trend line มาแล้ว break ด้วยแท่งไหนแท่งนี้ค่ะ เห็นไหม เราต้องรู้การ break break แล้วมีการยก low break แล้วมีการยก low นะคะ คราวนี้ถ้าเราจะเข้าออเดอร์เนี่ย SL ต้องวางที่นี่ เพราะอะไรคะ เพราะการที่มันเบรกเนี่ย มันอยู่บนเส้นของ trend line day นี่คือสิ่งที่ trend line จะสื่อกับเรา นะคะสารนี้มีไม่ได้เอา RSI เข้ามาช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเน้นกราฟเปล่า แล้วก็เน้นแค่ trend line ตีแบบนี้ละค่ะ คราวนี้นะคะ คราวนี้เราก็เลยจะเข้าไปย่อยกันต่อเขาว่า เออ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย แล้วในชุดนี้ตี trend line ได้ไหม ในชุดนี้จะสามารถตี trend line เป็นลักษณะ sideway ได้นะคะ เพราะให้ตีเป็นชุดเดียวกับของ H4 ด้วยกันเห็นไหมคะว่า คือ pattern การสะสมแรงคราวนี้เป็น sideway sideway เนี่ยมันจะมีจุดสูงสุดแล้วก็ต่ำสุด เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเรื่องศาสตร์แท่งเทียนเข้ามาเสริม เพราะฉะนั้นทันที่มันสามารถเบรกหัวนี้ได้นะคะเนี่ยเบรกได้ปุ๊บเนี่ย การ buy ขึ้นไปตามโครงสร้างของ day จะเกิดขึ้นทันทีนะคะ ใครเคลียร์นาทีเท่านี้ พิมพ์มาว่าดีใจมาก ดีใจมากที่ได้ฟังคลิปนี้ แล้วก็จุดต่ำสุดตรงนี้นะคะหลุดตรงนี้ปั๊บนะคะ เป็นสีแดง เนี่ยเห็นไหม แล้วมันจะทำให้สีดำเนี่ยถูกทำลายโดยอัตโนมัตินะคะ เพราะมันจะเกิด pattern นี้ชุดหนึ่ง เนี่ย pattern นี้เรียกว่าอะไรเนาะก็ไปหาเอานะคะ อินเทอร์เน็ตฟรีเยอะแยะบีมจำชื่อ pattern ไม่ได้นะคะว่าบีมอ่านกราฟเองแบบที่เข้าใจนะคะว่าต้องชนะอะไรก็พอแล้วเนาะอันนี้ก็จบแล้วค่ะ แผนการวิเคราะห์กราฟ เนี่ยแหละเป็น day trade เพราะฉะนั้นต้องรู้ราคาที่ต้องชนะให้ได้ก่อนนะคะ วันพุธต้องชนะหัวนี้ขอโทษค่ะ วันจันทร์ต้องชนะหัวนี้ถ้าจะขึ้น และวันจันทร์ถ้าจะลงก็ต้องชนะราคานี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าย่อยไปอีกทั้งสองราคาไม่มาเพราะกราฟยังคง sideway เป็นภาพนี้อยู่ หมายความว่าไง หมายความว่ามันมี trend line อยู่ข้างในซ่อนอยู่นะคะ ใครฟังถึงช็อตนี้ไปไหวไปกันต่อค่ะ เพราะนี่คือศาสตร์ trend line นะคะ แสดงว่ากราฟเล่นอยู่ในแค่ก้อนนี้ ดังนั้น trend line ชุดใหม่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะ เป็นสีทั้งชุดเลยคราวนี้ แก๊งนี้สีม่วง หลังจากที่มันเบรกลงมาปุ๊บ เห็นไหมคะว่าทำยังไงต่อเออแล้วถ้าเกิดมันแล้วก็เกิดสีเขียวชุดนี้ซึ่งยังไม่ทำ high เห็นมันก็ถึงแม้มันถึงเป็นที่มาว่ามันเป็น sideway นั่นเอง แต่ตราบใดกราฟเนี่ยไม่หลุด low นี้เห็นไหมคะเนี่ยก็คือ low เนี้ยกราฟก็ไม่ลงเฮ้ยเอาแค่นี้ก็พอแล้วคุณบีม เอาแค่นี้ก็พอแล้ว ยิบย่อยมากถึง M55 พี่จะไม่ไหวเนาะ EP นี้จบแค่นี้พอค่ะ จบแค่นี้พอเดี๋ยวท่านจะไม่ไหวกัน แค่รู้แค่นี้ก็พอแล้วคำถามต่อมา ทันทีที่ฝั่ง buy นะคะ ฝั่ง buy ขึ้นไปยืนปุ๊บ TP ที่ไหนคะ ซากแท่งเทียนที่แสดงตรงนี้คือหัวเดิมนะคะ ซากแท่งเทียนที่แสดงตรงนี้คือหัวเดิม แต่ถ้ามันหลุดลงมา หลุดลงมาเป็นสีแดง สิ่งที่มันแสดงคือตรงไหนคะ อ่ะบีจะเปิดงานเก่าให้ดูนะคะ เห็นไหม ถ้ามันหลุดปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นภาพนี้ มันก็จะมาเส้นปะตรงนี้ค่ะ เห็นไหม บีจะ copy ไปนะคะว่าเขาจะให้เราก๊อปนะ หนึ่งสองสามปึ้ม เดนะคะ โอ้ไม่มา <laughs> ไม่มานะคะ โอ้ย เอาบาดนี้ ดูไปด้วยกันค่ะ ชานิดชาหน่อยท่านจะรู้ว่า มันถูกจิ้มที่วันที่32 2024เปล่าหรอกบีขี้เกียจทำใหม่บีก็จะก๊อปไปนะ ไป 27 20ธันวา 2024อยู่ตรงไหนเอ่ย ธันวา มกรา แถวนี้นะคะอ้าวเชิดค่ะ เห็นไหม เส้นปะชุดนี้ จำเส้นปะดำมากินไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ามันลงมาเห็นไหม เราก็จะได้ แล้วก็เรามาเช็คดูว่าถ้ามาตรงนี้ ก็จะเป็นแนวรับ แล้วอีกทันนึง เห็นไหมคะว่า ทีนี้กราฟบอกอะไร ถ้ามันเทมาจนถึงรับที่หนึ่งนะคะ อันนี้ง่าย เนี่ยจะ sideway ต่อ เพื่อจะเลี้ยงไม่ให้ตัวเองหลุดเส้นปะ วันนี้ง่ายค่ะ เดี๋ยวก็จะกลับมา test ที่นี่ ตึงอีกทีนึง แต่ถ้ามันลงมาถึงรับที่สองแท่งเทียนจะไหลเลยนะคะ จะพักตัวนี้แป๊บเดียวแล้วก็ไหลลงต่อเพื่อมาที่นี่ โอเคไหมทำให้รู้ว่า อ๋อ แต่ละรับ ถ้ามี trend line ประคอง ถ้ามันเทเลยนะ อันนี้แข็งกว่า เนี่ย demand เนี่ย ปกติถ้าเราไม่ทำอย่างนี้หนึ่งสองสามปั๊ม demand ตีทุก demand มันทำให้เรา กังวลนะคะว่า demand ชุดนี้จะเอาอยู่หรือไม่ ใช่หรือไม่ แต่พอเรามี trend line มาประคองปุ๊บ หายหมดเลย ไปไหน เน็ตหาย เออ มา เนี่ยค่ะ พอมี trend line มาประคองปุ๊บ มันทำเราอุ่นใจว่า เฮ้ย รับเนี้ยอย่างน้อยสายเด้งอะ รู้แหละไปไหน ใช่หรือไม่นะคะ วันนี้ก็จบการวิเคราะห์กราฟของ Day Trade เนี่ย เพราะว่า แต่ถ้าเกิดมาถึงนี้นะมันไม่ใช่ Day Trade แล้วเนี่ย อันนี้มันเป็น Week Trade แล้วนะคะแต่ถ้าเป็น Day Trade เนี่ย เชียร์ภาพนี้มากกว่า เชียร์ภาพฝั่ง B เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าการทำลายมันขึ้นไปง่าย มาระยะไม่กี่จุดเองนะคะ เนี่ยระยะแค่ 6,000 จุด คือ 6,000 จุดตอนเนี้ย ตอนที่ทรัมป์เป็นไอประธานาธิบดีเนี่ย มันวิ่งแรงอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้ M1 แท่งเดียวก็พันกว่าจุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเชียร์ฝั่งนี้ว่า แต่เชียร์นี่คือต้องยืนให้เห็นก่อนนะคะ เนาะพอยืนให้เห็นปุ๊บนะคะ ท่านจะเกิดภาพนี้ค่ะ สามารถตี trend line ของ time frame เล็กต่อไปได้ ก็ประคองไปค่ะ ย่อมาไม่หลุดไปต่อข้างบน โอเคนะคะ ใครเข้าใจแผนพิมพ์ว่าโชคดีมากค่ะ วันนี้ก็ขอให้คนไทยนะคะ สีฟ้าทั้งแผ่นดิน แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนเป็นลมใต้ปีกบินอย่างเป็นทางการด้วยก็คือน้องคอลลาเจนคอลลี่คารีถุงฟ้าถุงนี้นะคะ เป็นคอลลาเจนชนิดแกนูแบบ pure 100%นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นจำหน่ายมาแล้ว 12 ปีคอลลี่แคลรี่ข้อเข่าเอาอยู่สามารถสั่งซื้อกับตัวแทนทั่วประเทศไทยได้เลยค่ะ เรามีส่งแบบโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางค่ะ